อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมและช่องกูรูดิต King Surname อีกครั้ง ที่นี่สมุทรปราการครับ และก็ผมอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำนี่เองครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมเดินรอบๆบริเวณศาลากลางจังหวัดกันนะครับ รอบๆบริเวณนี้เขาก็จะมีสิ่งก่อสร้างขึ้นมาใหม่ อย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว นั่นก็คือ skywalk ครับ เชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเอง skywalk สมุทรปราการ สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ การคมนาคม แห่งจังหวัดนะครับ ใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองสมุทรปราการนั่นเอง คาดว่า skywalk แห่งนี้จะเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่เมืองสมุทรปราการนี้อย่างมากมายนะครับ และตอนนี้ skywalk แห่งนี้ยังไม่เปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการ เพราะว่ายังไม่แล้วเสร็จ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปลายปีนี้นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คงจะเปิดให้ พวกเราได้ขึ้นไปเดินเล่นข้างบนกันได้ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินชมรอบๆบริเวณที่ติดตั้ง ก่อสร้างสกายวอล์คแห่งนี้กันครับ แล้วก็เดินดูไปพลางๆก่อนนะครับ skywalk แห่งนี้เป็นจุดเชื่อมต่อจากรถไฟฟ้า บี ที เอส สายปากน้ำครับ และผ่านไปยัง หน้าหอสมุดประชาชนนะครับ ต่อไปถึง หอชมเมืองสมุทรปราการที่เปิดให้บริการไปเมื่อเร็วๆนี้ และ แยกไปอีกทางหนึ่งคือหลักหมุดผังเมือง เฉลิมพระเกียรติครับ ก็จะมีบันไดทางขึ้นทางลงอยู่ตรงนั้นด้วย อีกจุดก็จะเป็นหลังที่ว่าการอำเภอสมุทรปราการนะครับ กำลังก่อสร้างแล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นทางลงเช่นเดียวกัน อยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ ติดกับศาลากลางจังหวัดนะครับ อีกไม่นานเราก็จะได้ใช้ skywalk เส้นนี้เดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เย็นๆเราก็จะมี สถานที่ให้ออกกำลังกายกันด้วย แบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าผมก็จะ นำ บรรยากาศ skywalk ที่แล้วเสร็จมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง สัญญาครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.